แอบมองทุกวัน แอบอยู่ข้างในหัวใจ รักเธอมากแค่ไหนก็ต้องซ่อนเก็บมันไว้ก่อนพอเข้าใจ ไม่มีสิทธิ์อ้อนวอนฉันเป็นได้แค่ไหนก็คงรู้อยู่แต่หัวใจ จะแอบรักเธออย่างนี้ต่อไป ก็มีความสุขแล้ว One two three แม้เธอไม่รู้ใจก็ไม่เป็นไร ฉันรักเธอ ได้พบกัน แค่ในบางวันก็พอสวัสดีครับท่านสองครับยินดีจะรอหากวันไหนไม่ได้พบเธอแค่ได้พบกันสวัสดีครับเก็บรูปไปละเมอ หัวใจมีแต่เธอเต็มพื้นที่สี่ห้องหัวใจ ได้แอบรักเธออย่างนี้ต่อไป ก็มีความสุขแล้วพบกันให้ความรัก มันเติบโตในใจ ปลูกมันไว้ ในส่วนลึกที่สุดในใจอยากจะขอ ยืนอยู่ใต้ร่มเงาของเธอเรื่อยไป แม้เธอไม่รู้ใจก็ไม่เป็นไร ฉันรักเธอ ให้ความรัก มันเติบโตในใจ ปลูกมันไว้ให้หมดช่อเลย อยากจะขอ ตามเงาเธอเรื่อยไป แม้เธอไม่รู้ใจก็ไม่เป็นไร ฉันรักเธอ ขอบคุณมากครับ พร้อมกัน แม้ว่าเธอไม่รู้ใจ ก็ไม่เป็นไร ฉัน สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ
โอ้โห นี่
ขอบคุณครับผม
รู้สึกเป็นไงบ้างคะวันนี้มาที่แพชชั่นแห่งนี้
โอ้โห วันนี้มีเรื่องอะไรให้ตื่นเต้นค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะฮะ
อ่าฮะ
เดินทางมาก็มีเรื่องให้ตื่นเต้นมาถึงนี่ก็แบบว่าตื่นเต้นมากๆที่แบบว่าเจอแฟนๆมา
อืม
ให้การสนับสนุนกับPassion นะครับผมจาก by แหลมทองระยองในวันนี้นะดีใจมากๆเลยครับผม
ถูกต้องค่ะ ค่ะก็กว่าจะมามีอุปสรรคเยอะแยะมากมาย
เยอะแยะมากยางแตกนะฮะ
อยากแต่
ตอนมาถึงนี่ยางแตกเรียกได้ว่าการจะมาหาสาวระยองเนี่ยมันช่างลำบากซะเหลือเกิน
อืม โอ้
แต่พอมาแล้วก็ไม่ผิดหวังจริงๆนะ
นี่ไงเป็นอย่างนี้นี่เองแล้วก็ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่มาใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับมาที่นี่ครั้งนี้เป็นครั้งที่สาม
ครั้งที่สาม
ครั้งที่สามแล้วครับครั้งแรกมานี่โอ้สมัยประมาณสัก4 ปีที่แล้ว
อืม
นะฮะส่วนครั้งที่สองเนี่ยมาตอนนั้นเป็น เรียกว่าประเพณีอาหารญี่ปุ่น
ค่ะ
นะครับผมแต่ว่าโอ้โหร้านอาหารญี่ปุ่นเนี่ยเต็มทั้งห้างเลยตอนนั้นอยู่แหลมทองระยองยังไม่มีแพชชั่นเกิดขึ้นนะฮะนั้นมากับน้องยาย่าด้วย
อืม ค่ะ ตอนนั้นมากับยัง
นะฮะ แต่ใส่ชุดญี่ปุ่นเลยตอนนั้นน่ะ
ค่ะ
ละครญี่ปุ่นกำลังมานะครับผมแล้วก็นี่เป็นครั้งที่3ก็ขอแสดงความยินดีกับแหลมทองระยองด้วยที่มีโซนแพชชั่นขึ้นมาทำให้แฟนๆได้มาแบบว่าทั้งช็อปทั้งชิมแบบนี้ครั้งหนึ่ง
ค่ะ ครั้งที่สาม แต่อยากจะบอกนะคะว่าวันนี้แฟชั่นของเรานะคะที่เปิดใหม่เนี่ยก็มีโซนข้างล่างนี่แหละค่ะที่ทำใหม่หมดเลยดูน่าเดินมาก
ครับ โอ้โห
น่าช้อปปิ้งมากเพราะว่ารวมเหล่าแบบหลายแบรนด์เลยเป็นเสื้อผ้านะคะแฟชั่นต่างๆมารวมกันนะคะ
ครับผม โอ้โห มีทั้งชายทั้งหญิงด้วยนะฮะ
ถูกค่ะเดินกันให้ฟินเลยนะคะที่นี่รวมถึงโซนศูนย์อาหารชั้น3
เขาบอกว่าโอ้โหร้านอาหารเยอะมาก
เยอะมาก
เยอะมาก
ถูก
นะฮะ
แล้วอยากจะบอกนะคะว่าที่นี่เนี่ยร้านเด็ดรวมไว้ที่นี่ด้วย
ครับผม
NadechYaya ชอบกินอะไรเป็นคนปกติ
โอ้โหจริงๆแล้วผมเป็นคนชอบกินมากๆนะครับ
ค่ะ
ช่วงนี้ต้องทำบาปตัวเองด้วยการลดน้ำหนักลงมาค่อนข้างเยอะมากแต่ว่า
อ๋อเนี่ยดูผอมลงเยอะมาก
จริงๆกินทุกอย่างเลยนะครับผมกินทุกอย่างเลยนะฮะของคาวของหวานกินหมดครับผม
ขอเมนูโปรดสักหนึ่งเมนู เมื่อกี้มีแฟนคลับคิดว่าอาถามแฟนคลับก่อน เมนูโปรดของ NadechYaya คิดว่าเป็นเมนูอะไรคะ
ส้มตำหน้าผมลาวขนาดนั้นเหรอครับ
อ๋อ ทุกคนตอบส้มตำมาNadechYaya
นี่หน้าแบบนี้นี่เกิดที่อังกฤษนะฮะ ส้มตำจริงๆถูกต้องครับผม
ถูกต้องใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
โอ้โหถ้าอย่างนั้นมาระยองเนี่ยส้มตำที่ระยองอะไรเด็ด
อะไรเด็ด
ส้มตำอะไรเด็ด
ปูม้าปลาร้า
ปู
ส้มตำปูม้าใส่ปลาร้าด้วย
เพิ่งเคยได้ยิน advance ขึ้นไปอีก
ไม่แน่อาจจะอร่อยก็ได้นะครับ
เดี๋ยวต้องไปลองชิมกันนะแต่ว่าเป็นคนอยู่นะทำกับข้าวไหม
ครับผม พยายามทำ
พยายาม
แต่ก็ทำไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่
ส่วนใหญ่คุณแม่ทำให้
นะคุณแม่ทำให้ทานมากกว่าครับ
ถ้าอย่างนั้นเมื่อกี้พูดถึงเรื่องการลดน้ำหนักว่าตอนนี้กำลังแบบ diet อยู่
ใช่
มีเทคนิคอะไรไหมเพราะว่าเรารู้สึกว่าณเดชน์ผอมลงเยอะมากเหมือนกัน
คือจริงๆก็ต้องบอกว่ากินทำให้ตัวเองมีความสุขนะฮะกินอะไรก็ได้ทำให้ตัวเองมีความสุขแต่ว่าก็ไม่ทำร้ายร่างกายเรามากจนเกินไปแล้วก็อย่างหนึ่งเนี่ยออกกำลังกายเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแค่เดินจ็อกกิ้งวิ่งหรือว่าไปเต้นแอโรบิกตามแบบว่าสวนสาธารณะอะไรเงี้ยนะวันละครึ่งชั่วโมงชั่วโมงเนี้ยก็รู้สึกสดชื่นขึ้นมาแล้วอะไรเงี้ยครับผม
โอเคนี่แล้วบรรดาแฟนคลับวันนี้อยากรู้ไหมคะเมื่อกี้ลอง sound check เล่นๆละ
ครับ
วันนี้มาจากทั้งระยองจากทั้งกรุงเทพรวมถึง VIP ด้วย
ครับผม
ชาวระยองเนี่ยเรียกได้ว่ามารอที่แพชชั่นเนี่ยตั้งแต่ห้างยังไม่เปิด
โอ้โหเรียกว่าปูเสือหน้าห้างเลย
ปูเสือหน้าห้าง ถูกใจ ถูกใจขอซาวเสียงแฟนคลับณเดชน์ชาวระยองหน่อยแล้ว
ผมว่าจริง ขอบคุณครับ
ต่อมาใครที่มาจากกรุงเทพบ้างจ๊ะ
ขอบคุณครับ
โซนโน้นแล้วก็ลูกค้า VIP คะส่งเสียงกันได้ไหมคะ วันนี้นะคะ VIP ต้องเสียงดังนิดนึงนะคะเพราะว่าคุณจะมีโอกาสได้ฟินกับณเดชน์ได้ขึ้นมาถ่ายรูปคู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นแล้วลุ้นเลยนะว่าใคร
ลุ้นเลยดีกว่า
มาถ้าอย่างนั้นนะคะนอกจากรูปคู่ที่จะได้ถ่ายเดี๋ยวจะได้ voucher ด้วยนะคะจาก Passion by แหลมทองระยอง
โอ้ เรียกว่าคุ้มจริงๆครับผม
คุ้มมาก มาก